พี่ทรายเจริญปุระนะครับได้เขียนบันทึกเล่าเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต เคยเต้นรำกับสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับ บอกเลยว่าทั้งพีคแล้วก็น่ารักมากๆเลยครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับ เรื่องนี้นะครับพี่ทรายเขียนเล่าให้ฟังนะครับในเพจ ไอ ที Review นะฮะอ่านแล้วก็รู้สึกยิ้มแล้วก็รู้สึกแบบอยากจะเล่าต่อก็เลยขออนุญาตนะครับ มาเล่าต่อแบบย่อๆให้ฟังนะฮะใครที่อยากจะอ่านฉบับเต็มๆก็ไปอ่านกันได้ในเพจ ไอ ที Review นั่นเองนะครับ พี่ทรายเขียนบอกว่าคิดทบทวนอยู่หลายรอบเลยนะครับ ว่าจะเล่าเรื่องนี้ดีหรือเปล่า แต่ก็อยากบันทึกไว้นะครับว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิต ได้เข้าเฝ้าพระพันปีในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะฮะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นความลับอะไร เพราะว่าคนใกล้ชิดก็รู้เหตุการณ์นี้เหมือนกัน และพี่ทรายก็ขออนุญาตใช้ภาษาธรรมดาในการถ่ายทอด ผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับ ตอนนั้นพี่ทรายเนี่ยได้รับเลือกให้เล่นหนังเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ท่านมุ้ยเนี่ยก็บอกแต่แรกเลยว่าจะต้องไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินี ซึ่งเรียกตามพระอิสริยยศในตอนนั้นนะครับ ท่านสนใจภาพยนตร์เรื่องนี้อยากจะทราบความคืบหน้าก็เลยรับทราบนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เตรียมตัวถ่ายทำอะไร จนท่านมุ้ยนะครับตามให้ไปเข้าเฝ้าที่วังไกลกังวลนะครับ แล้วก็กำชับว่าต้องให้แต่งตัวดีๆนะ ให้ใส่กระโปรงใส่รองเท้ามีส้นใส่สูทด้วย สมเด็จท่านจะเลี้ยงมื้อเย็นนะครับ พี่ทรายก็นั่งรถตู้ไปกับท่านมุ้ยนะครับ แล้วก็ไปถึงค่ำๆพอไปถึงเนี่ยก็ไปนั่งอยู่ที่โต๊ะเลือกเก้าอี้แบบงงๆนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้กำหนดที่ ปรากฏว่าพอสมเด็จท่านเสด็จลงมาก็มานั่งที่โต๊ะอยู่ตรงข้ามกับที่พี่ทรายนั่งพอดีเลยนะฮะ พี่ทรายบอกว่าทั้งเกรงทั้งเงอะงะไม่กล้าเงยเท่าไหร่ แต่อาหารอร่อยมากนะครับจำได้ว่ามีเมนูก๋วยเตี๋ยวแก้มหมูตุ๋นที่อยากกินอีกแต่ก็ไม่กล้าขอครับโต๊ะที่สมเด็จท่านนั่งก็จะมีผู้ใหญ่นั่งกันอยู่หลายคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่านมุ้ยหม่อมกำมลาท่านผู้ว่าจังหวัดทหารตำรวจชั้นผู้ใหญ่ เป็นโต๊ะดินเนอร์ยาวๆนะครับ แล้วก็ในงานมีดนตรีบรรเลงเพลงสดนะครับ เป็นเพลงสตริงปัจจุบันสลับกับเพลงเก่า ท่านมุ้ยก็ให้คนมาบอกว่าอยากให้พี่ทรายเนี่ยขึ้นไปร้องเพลง พี่ทรายก็บอกโอ้ยไม่ได้หรอกไม่ได้เตรียมตัวมาเลย แต่ท่านก็บอกว่าร้องไปเถอะสมเด็จท่านอยากเห็น ก็เลยร้องเพลงวอนไปของวง The Peach Band นะครับ เพราะว่าเพลงเล่นให้ได้ยินในช่วงต้นงานก็ร้องไป แต่บอกเลยนะครับว่าเสียงสั่นมากๆ แต่ก็ร้องได้จนจบนะครับ จนดึกมากๆนะครับ แบบตีสามตีสี่งานไม่ได้เลิกนะครับ ตีสามตีสี่เนี่ยปรากฏว่าไฟในห้องเริ่มปรับเป็นสลัวสลัวแล้วก็มีคนมาจัดโต๊ะใหม่ครับ ตรงกลางเนี่ยกว้างขึ้น บอกว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นลานเต้นรำกัน เต้นรำตอนตีสามตีสี่นะฮะ พี่ทรายเองก็บอกว่าง่วงด้วย แต่ก็ยังนั่งดูนะฮะ มีผู้ใหญ่มาเต้นรำแบบสโลว์เป็นคู่ๆ นั่งพักบ้างเวลาเพลงเร็ว สลับคู่ไปโค้งกันบ้างน่ารักดีนะครับ ก็นั่งดูเพลินๆจนเห็นท่านมุ้ยเนี่ยไปเต้นรำกับหม่อมอยู่พยัดพเยิดมาทางพี่ทรายก็งงๆว่า มาเรียกทรายเหรอ เรียกพี่ทรายเหรออะไรอย่างเงี้ย ท่านก็บอกว่าใช่ แล้วก็ทำหน้าบุ้ยๆไปทางโต๊ะใหญ่นะครับ ประมาณว่าให้แบบเออไปไปโค้งขอผู้ใหญ่เต้นหน่อยอะไรเงี้ย พี่ทรายก็งงนะครับว่าจะไปขอใครเต้น เพราะว่าไม่รู้จักใครเลยที่โต๊ะใหญ่นะครับ เห็นมีสมเด็จกับอีก สองสาม ท่านนั่งอยู่ ก็ไม่มั่นใจว่าผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะมากับภรรยาหรือเปล่า ถ้าเกิดไปโค้งก็กลัวไม่ดี พี่ทรายครับก็เลยไป โค้งสมเด็จเต้นครับ ซึ่งก็คือสมเด็จพระพันปีหลวงนั่นเองนะฮะ ท่านก็หัวเราะแล้วก็เรียกองครักษ์เนี่ยมาประคองขึ้น แล้วก็เกาะแขนพี่ทรายไปกลางฟอร์คนก็แหวกแหวกทางให้ พี่ทรายเองก็จำไม่ได้นะว่าเป็นเพลงอะไร แต่น่าจะเป็นเพลงฝรั่งแบบไม่ช้ามาก ก็เต้นไปแบบก้าวชิดก้าวชิดไปเรื่อยๆ หน้าสมเด็จท่านเนี่ยก็ไม่ค่อยกล้ามอง ก็ดูเพดานสลับกับก้มดูพื้นอย่างเดียวเพราะว่ากลัวมืดแล้วก็ไปเหยียบเท้าท่านครับ ก็เต้นกับท่านไปจนจบเพลงอะนะฮะ สมเด็จท่านก็ขอบใจ แล้วองครักษ์ก็พาไปที่โต๊ะ ระหว่างที่พี่ทรายกำลังจะเดินกลับโต๊ะนะฮะท่านมุ้ยก็มาคว้าแขนไว้แล้วก็กระซิบบอกว่าไอ้ทรายกูให้มึงไปโค้งท่านผู้ว่ามึงพาไปโค้งสมเด็จเต้น พี่ทรายร้องโอ้โหเลยนะฮะจากที่อ้องๆอยู่คือตื่นเลยบอกว่าช็อตแรงมาก ก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าจะให้ไปโค้งใคร ก็จะโดนดุหรือเปล่านะครับท่านมุ้ยบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยเห็นเด็กผู้หญิงที่ไหนไปขอเต้นกับสมเด็จท่านเหมือนกันนะฮะแล้วก็จนจบงานตอนเช้านะฮะนี่เต้นรำกันจนถึงเช้าเลยนะฮะสมเด็จท่านจะเสด็จขึ้นนะครับพี่ทรายก็ไปยืนรอส่งเสด็จก้มหน้าเลยคราวนี้ ก็จนท่านเดินผ่านก็เลยถอนสายบัว แล้วท่านก็หยุดรับสั่งด้วย บอกว่าคราวหน้ามาเต้นรำด้วยกันอีกนะจ๊ะโอ้ยคำนี้ประโยคนี้แบบน่ารักมากเลยนะฮะพี่สายบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยท่านมุ้ยกับหม่อมยังเอามาขำอยู่เลย ว่าเข้าเฝ้างานไหนงานนั้นต้องมีเหตุทุกที แต่เอาเข้าจริงก็ไม่ได้โดนดุแล้วก็เรื่องนี้อยู่ในใจเสมอมาครับบอกเลยว่าเป็นเรื่องเล่าที่แบบประทับใจมากรู้สึกว่าทั้งพีคแล้วก็น่ารักมากๆเลยครับไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ